สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์อ้อยเต็มสิริอนงค์กับบริษัท Beauty Professional Business กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์อ้อยก็มีเทคนิคในการรักษาสีหมอก สีหม่น สีเทานะคะ หรือว่าสีบลอนด์เขียวมาฝากกันนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าแฟชั่นที่กำลังอินเทรนด์อยู่ก็คือสีหมอก สีหม่น สีเทานะคะ สีบลอนด์เขียว บลอนด์เทาทั้งหลายนะคะ ซึ่งนะคะสีลักษณะของสีพวกนี้นะคะ ใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากนะคะ ถ้าใครที่เคยทำสีพวกนี้เนี่ยจะรู้นะคะ แต่เวลากลับบ้านไปนะคะ สีพวกนี้นะคะสระไปไม่กี่ครั้งเนี่ยหลุดเร็วมากๆเลย หลายคนบอกตกใจว่าทำไมมันหลุดเร็วขนาดนั้นนะคะ วันนี้อาจารย์อ้อยนะคะมีเทคนิคหนึ่งนะคะในการรักษาสีประเภทนี้ให้อยู่ทนและยาวนานมากขึ้น ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ อาจารย์อ้อยวันนี้แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ Alfaparf Milano นะคะ That's it.
We believe in freedom of expression.
You are definitely right for me. You're the best thing I ever had. I like the style when you strut my way. You're the one that I gotta have. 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 That I gotta have. You're the one that I gotta have. You're the one that I gotta have. You're the one that I gotta have. The one that I gotta have. You're the one that I gotta have.
ผลิตภัณฑ์นะคะ Alfaparf Milano นะคะ That's it นะคะ ซึ่งเป็นแค่แชมพูนะคะ สามารถหาซื้อไปใช้ที่บ้านได้รักษาสีผมประเภทนี้ได้เองที่บ้านนะคะ วันนี้อาจารย์อ้อยมีผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนะคะ 2 แบบมาแนะนำกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเป็น That's it Alfaparf Never Brush นะคะ เป็นแชมพู White and Grey Hair นะคะคำว่า White and Grey Hair คืออะไรนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบในเรื่องการทำสีอะไรคะ สีหมอก สีหม่น หรือว่าอยากได้สีพวกสีขาวนะคะ หรือนะคะบางคนนะคะอาจจะเป็น คนสูงวัยนิดนึงนะคะที่มีผมขาวนะคะแล้วผมขาวเนี่ยออกเหลืองไม่สวยไม่นวลนะคะสามารถที่จะเลือกใช้แชมพูนะคะตัวนี้ในการรักษาสีหมอกสีหม่นสีเทาหรือว่าสีขาวได้เดี๋ยวอาจารย์อ้อยให้ดูเนื้อของแชมพูนะคะ ดูว่าทำไมนะคะแชมพูตัวนี้ถึงสามารถรักษาสีประเภทนี้ได้เห็นไหมคะลักษณะของเนื้อแชมพูนะคะเป็นแชมพูสี น้ำเงินนะคะซึ่งออกประกายม่วงนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแชมพูพวกนี้นะจะช่วยในเรื่องของการ control เม็ดสีนะคะในเส้นผมนะของเรานะคะไม่ให้หลุดเร็วมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถที่จะรักษาสีหมอกสีหม่นสีเทาหรือแม้กระทั่งผมขาวนะคะที่เป็นผมขาวออกเหลืองไม่สวยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแชมพูสามารถที่จะฆ่าเม็ดสีนะคะทำให้ผมขาวนะคะสำหรับคนที่มีผมขาวเยอะเป็นอาจจะสูงวัยนิดนึงนะคะทำให้ผมขาวเนี่ยนะคะสีออกขาวนวลสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับแชมพูนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะลักษณะของคนที่ชอบทำสี ผมสีบรอนซ์นะคะอย่างเช่นบรอนซ์หม่นบรอนซ์เทานะคะบรอนซ์เขียวนะคะเวลาสีพวกนี้หลุดไปนะเราสังเกตเห็นว่าลักษณะสีผมเนี่ยจะออกเป็นบรอนซ์ออกอมประกายออกอม copper อมส้มนิดนึงนะคะซึ่งสีพวกนี้ดูแล้วเนี่ยไม่สวยนะคะสีผมไม่มีความเงางามนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสีประเภทบลอนด์หม่นบลอนด์เทาหรือว่าบลอนด์เขียวพวกนี้นะคะก็จะเป็นสีที่หลุดเร็วเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแชมพูในการรักษาสีผมพวกนี้อาจารย์อ้อยแนะนำนะคะเป็นตัวของ That's It Alfaparf นะคะ Blonde Ambition Shampoo Cool Tone นะคะ Cool Blonde Tone นะคะก็คือเป็นแชมพูที่รักษาในส่วนของลูกค้าที่ทำสีออกประกายหม่นนะคะประกายหม่นอย่างเช่นประกายเทานะคะออกประกายอมเขียวทองหม่นอะไรพวกนี้นะคะได้หมดเลยเพราะฉะนั้นลักษณะของเนื้อแชมพูนะคะดูความพิเศษของเขาทำไมเขาถึงรักษาลักษณะของ สีโทนหมอกโทนหม่นโทนเทาโทนเขียวนะคะบลอนด์หม่นบลอนด์เขียวได้นะคะอาจารย์น้อยให้สังเกตนะคะแชมพูนะคะสองตัวเนาะที่อาจารย์อ้อยแนะนำมาเห็นไหมคะจะเป็นตัวของ Never Blast นะคะแล้วก็เป็นตัวของบลอนด์นะคะนะคะลักษณะเรื่องแชมพูอาจจะคล้ายกันแต่ แชมพูรักษาสีหมอกสีหม่นแล้วก็สีขาวเนี่ยจะมีเนื้อของแชมพูที่เป็นเม็ดสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ออกม่วงเนี่ยเข้มข้นนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของตัวของบลอนด์นะคะก็จะมี ลักษณะของเม็ดสีนะคะที่สามารถช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าควบคุมนะคะสีผลให้บลอนด์ให้หม่นให้ เขาเรียกว่าออกเทาเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็สามารถเลือกใช้นะคะแชมพูตัวนี้เป็นNever Blast นะคะตัวนี้เป็นลักษณะของแชมพูโค บลอนด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านนะคะก็คงจะเลือกใช้นะคะตามสีผมของตัวเองนะคะได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแชมพูนะคะประเภทนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการรักษาสีผมนะคะถ้าเราไม่ใช้เกิดอะไรขึ้นคะก็กลับไปที่บ้านนะคะก็จะทำให้สีผมที่เราทำนะคะสีหมอกสีหม่นสีเทาหรือว่าสีขาวเนี่ยหลุดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะลงทุนนะคะซื้อแชมพูกลับบ้านสัก1ขวดนะคะกับการที่เราทำสีผมมาราคาก็ เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าสีประเภทนี้เนี่ยนะคะใช้เวลาในการทำนานนะคะนั้นเราก็สามารถที่จะรักษาสีผมให้สวยให้ทนให้นานได้ด้วยแชมพูนะคะ That's it นะคะของ Alfaparf Milano ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงคะวันนี้อาจารย์น้อยคิดว่านะคะหลายท่านคงได้เทคนิคในการดูแลรักษาสีผมพวกสีบลอนด์สีหม่นสีเทาสีขาวนะคะหรือว่าเป็นพวก บลอนด์เขียวนะคะบลอนด์เทาต่างๆนะคะได้พอสมควรแล้วเนาะนะคะผลิตภัณฑ์นะคะทั้ง Never Brush แชมพูเองนะคะหรือว่าตัวของ แชมพูโคบลอนด์เองนะคะก็ลูกค้าก็เลือกไปใช้ตามสภาพผมได้นะคะที่วิธีใช้นะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเลยนะคะเห็นเป็นแชมพูเม็ดสีน้ำเงินออกม่วงอย่างนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยใช้แล้วมันจะยังไงหรือเปล่านะคะตัวนี้เนี่ยอาจารย์น้อยต้องบอกก่อนว่าเป็นแชมพูนะคะก็คือแชมพูนะคะในการทำความสะอาดแล้วก็รักษาสีผมเพราะฉะนั้นวิธีใช้นะคะเราก็กลับไปบ้านพร้อมด้วยแชมพูนะคะแล้วก็สระผมปกติแทนแชมพูของเราที่ใช้อยู่ที่บ้านนะคะด้วยแชมพู That's It ตัวนี้นะคะสระทำความสะอาดหนังศีรษะและเส้นผม2ครั้งเหมือนกันนะคะแต่เทคนิควิธีการใช้อาจารย์น้อยแนะนำนิดนึงนะคะหลังจากที่เราสระทำความสะอาดหนังศีรษะหรือเกาหนังศีรษะเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทิ้งแชมพูไว้นะคะประมาณ 2-3 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะเพื่อเราต้องการที่จะให้เม็ดสีในแชมพูเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเข้าไปในเส้นผมนะคะในช่วยในเรื่องของการ control เม็ดสีในเส้นผมนะคะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากนั้นค่อยล้างออกแล้วก็สระซ้ำนะคะทำวิธีการเช่นเดิมได้นะคะโอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแชมพูรักษาสีผมสีหมอกสีหม่นสีเทาสีบลอนด์เขียวหรือว่าสีบลอนด์หม่นนะคะของ Alfaparf Milano นะคะในชุดของ That's It นะคะคิดว่านะคะหลายท่านคงจะได้เทคนิคในการดูแลรักษาผมประเภทนี้นะคะไปใช้นะคะง่ายๆดูแลตัวเองได้ที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์อ้อยก็คงจะต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะคะตามด้านล่างนี้นะคะหรือถ้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์นะคะก็ติดต่อมาได้ที่บริษัท Beauty Professional นะคะเบอร์โทรศัพท์ 027295544 นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์อ้อยต้องลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ